ทุกคนรู้จักทุ่งไหหินที่ถือว่าเป็นมรดกโลกของประเทศลาวไหมคะ มีใครเคยไปบ้างไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูออนจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าทุ่งไหหินกับเรื่องราวของขุนเจืองธรรมิกราชเกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวเรามารับฟังคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับทุ่งไหหินนะคะ หรือที่เขาบอกว่าเป็นไหเหล้าของขุนเจือง ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะมารับฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับทุ่งไหหินนะคะ ถือว่าเป็นโบราณสถานอันสำคัญของประเทศลาวค่ะ และยังได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ผ่านการรับรองของคณะกรรมการองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโกนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับทุ่งไหหินนะคะ ตั้งอยู่ที่เชียงแขวงค่ะ ทางตอนเหนือของลาว เป็นที่ราบสูง มีหินใหญ่ลักษณะคล้ายไห ตั้งอยู่ทั่วบริเวณค่ะ มีอายุอยู่ในยุคโลหะตอนปลาย ไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ปี ซึ่งมีนักโบราณคดีค้นพบกระดูก ณ บริเวณนั้นด้วยค่ะ ซึ่งสันนิษฐานว่าหินที่มีลักษณะไหนั้นเป็นภาชนะบรรจุกระดูก เป็นพิธีศพของชาวลาวโบราณ แต่ทุ่งไหหินนี้นะคะ เคยมีตำนานที่ว่าด้วยเรื่องไหที่วางเรียงรายอยู่นี้เป็นไหเหล้าของขุนเจืองค่ะ วีรบุรุษสองฝั่งโขงนั่นเองครูอ้อนขอเท้าความไปก่อนนะคะว่าขุนเจืองเนี่ยเป็นใครมาจากไหน ซึ่งขุนเจืองถือว่าเป็นบุคคลในตำนานที่ถูกเล่าขานว่าเป็นวีรบุรุษของกลุ่มชนในลุ่มแม่น้ำโขง โดยขุนเจืองนะคะเป็นตำนานที่ออกมาในรูปแบบของมหากาพย์ท้าวหุ่งขุนเจืองที่นักวิชาการอย่างจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยได้คาดว่าถูกแต่งขึ้นในบริเวณล้านช้างหลวงพระบางค่ะ ประมาณสมัยอยุธยาตอนต้นจากลักษณะการประพันธ์แล้วนะคะ สำนวนที่คล้ายคลึงกับศิลาจารึกในสมัยสุโขทัย ตำนานของขุนเจืองก็มีความเกี่ยวข้องกับไหหินด้วย ซึ่งตำนานของไหหินนี้นะคะ มหาศิลาวีระวงศ์เล่าไว้ว่าขุนเจืองเนี่ยทำสงครามกับพวกแกวและตีเมืองแก้วประกันค่ะ หรือบริเวณเมืองเชียงขวางในปัจจุบันสำเร็จ จึงเฉลิมฉลองชัยชนะนี้อยู่เจ็ดเดือน ซึ่งขุนเจืองสั่งไพร่พลให้ทำเหล้าไหเลี้ยงเป็นจำนวนมาก ทำให้มีไหขึ้นอยู่บริเวณทุ่งเป็นจำนวนมากค่ะ คนลาวจะเรียกไหนี้ว่าไหเจือง หรือไหเหล้าเจืองค่ะ ผู้คนยังเชื่ออีกว่าหากเทน้ำลงในไห น้ำจะกลายเป็นเหล้าขึ้นมาในบัดดลด้วย ทำให้ไหเหล่านี้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวลาว และชาวข่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในความศักดิ์สิทธิ์ของไหเจือง พระยาว่านค่ะ ผู้นำแห่งชาวข่าที่รวมตัวกันนะคะ เพื่อจัดตั้งตนเป็นอิสระแก่ความเป็นไพร่ทาสจากพวกชนชั้นนำในลาว ในช่วงร่วมสมัยรัชกาลที่ ห้า ขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มเข้ามาตั้งอาณานิคมในลาว และจีนฮ่อที่อพยพลงมาปล้นสะดมค่ะ ได้ใช้ความเชื่อเรื่องไหในทุ่งไหหิน เพื่อประกอบพิธีกรรมชุบตัวค่ะ ให้กลายเป็นผู้มีบุญ และตั้งตนเป็นขุนเจือง ผู้เป็นตำนานแห่งวีรบุรุษสองฝั่งโขง โดยการนำพริกไปตำในไห และนำมาชโลมตัวโดยไม่มีอาการแสบร้อนแต่อย่างใด ชาวข่าที่ดูเหตุการณ์อยู่ต่างเห็นว่าเป็นอัศจรรย์และเชื่อว่าเป็นผู้มีบุญที่จะนำพาชาวข่าต่อสู้กับชาวไทยและก็ชาวลาวได้ อันเป็นการใช้ความเชื่อเรื่องไหเจือง เพื่อที่จะตั้งตนเป็นผู้นำของชาวข่าที่จะตั้งตนเป็นกบฏค่ะ จึงเป็นที่มาของกบฏข่าเจืองนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ทุ่งไหหินนี้ก็เป็นโบราณสถานอันมีความสำคัญต่อประเทศลาวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่ได้รับการการันตีว่าเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกด้วยทำให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับประเทศลาวค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่แห่งตำนานและความเชื่อของชาวลาวอย่างแท้จริงเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของทุ่งไหหิน หรือว่าไหเหล้าของขุนเจืองนั่นเองค่ะ ตามความเชื่อของชาวลาวนะคะ ที่ถือว่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ถ้าเกิดท่านไหนมีข้อเสนอแนะนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ